สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 23 เดือนมีนาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market นะครับ ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You เทรดดีมีรางวัลครับลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า 50,000 US ดอลลาร์ใครสนใจต้องรีบแล้วนะ เพราะว่า Forex for You เนี่ยแจกเยอะแล้วก็แจกจริงด้วยครับนักทุน XM เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นครับโปรโมชั่นโบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับยังไงต้องรีบกันหน่อยแล้วนะ สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคูเปานะครับเดี๋ยวเราพานักลงทุนไปดูข่าวเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกากันก่อนเลยครับล่าสุดแล้วนะครับผู้นำของสหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกมาเรียกร้องอินเดียที่ยังไม่ยอมคว่ำบาตรรัสเซียเพื่อกดดันให้ยุติการบุกโจมตียูเครนเหมือนกับชาติพันธมิตรอื่นๆของสหรัฐเปรียบเทียบอินเดียเนี่ยเอาแต่ไต่เชือกการทูตประคองตัวเพื่อรักษาสัมพันธ์กับรัสเซียแล้วก็โลกตะวันตก ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะครับกล่าวว่ามีเพียงอินเดียซึ่งเป็นสมาชิกพันธมิตรกลุ่มควอดที่ยังประกอบด้วยสหรัฐญี่ปุ่นและออสเตรเลียที่ยังแสดงท่าทีที่ลังเลและก็ไม่ชัดเจนในการตอบโต้รัสเซียที่บุกโจมตียูเครนทั้งนี้หลังสหรัฐและก็ญี่ปุ่นเนี่ยครับรวมไปถึงออสเตรเลียร่วมกันสั่งคว่ำบาตรรัสเซียแต่อินเดียเนี่ยยังไม่ดำเนินการคว่ำบาตรรัสเซียและก็ยังงดออกเสียงในการลงมติเพื่อประณามรัสเซียในที่ประชุมของสหประชาชาติหรือว่า UN ในการโหวตทั้ง3รอบขณะที่อินเดียระบุว่าการทำให้ปัญหาขัดแย้งบานปลายเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลอย่างยิ่งเน้นย้ำควรแก้ปัญหาผ่านช่องทางการเจรจาทางการทูตเท่านั้นผู้นำสหรัฐยังกล่าวชื่นชมพันธมิตรอื่นๆในกลุ่มที่ร่วมมือกันเป็นหนึ่งทั้งในกลุ่มองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นะครับแล้วก็ชาติพันธมิตรแถบมหาสมุทรแปซิฟิกในการตอบโต้กดดันประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียขณะที่อินเดียเนี่ยเอาแต่ไต่เชือกทางการทูตเหนือกรณีของขออภัยครับเอาแต่ไต่เชือกทางการทูตเหนือกรณีของยูเครนเพื่อรักษาสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับรัสเซียและก็ชาติตะวันตกโดยรัสเซียเนี่ยยังคงเป็นผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ที่สุดของอินเดียซึ่งยังกำลังพิจารณาซื้อน้ำมันจากรัสเซียในราคาต่ำเมื่อมีรายงานว่าบริษัทของรัฐบาลอินเดียได้ลงนามข้อตกลงนำเข้าน้ำมันดิบปริมาณ3ล้านบาร์เรลจากบริษัทแห่งหนึ่งของรัสเซีย ก็ถือว่านะครับเป็นการออกมากล่าวตัดพ้อนะฮะของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาครับทุกท่านแต่ก็แน่นอนครับข่าวดังกล่าวนี้ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัวกราฟของเรามากมายตัวนี้เป็นข่าวเก่าอีกข่าวด้วยครับเกี่ยวข้องกับสหภาพยุโรปแล้วก็เรื่องของราคาน้ำมันก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของสหภาพยุโรปแล้วก็ประเทศพันธมิตรต่างๆเนี่ยได้ดำเนินมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียมาแล้วช่วงหนึ่งซึ่งรวมถึงการอายัดทรัพย์สินแล้วก็เงินทุนของธนาคารกลางรัสเซียแต่หลังจากที่กองทัพรัสเซียเนี่ยเข้าปิดล้อมแล้วก็โจมตีเมืองที่มาริอูโปลนะครับอย่างหนักหน่วงในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหากว่าใครจำได้จนทำให้ นายนะครับโจเซฟ บอเรลหัวหน้าส่วนงานนโยบายด้านการต่างประเทศของ EU เนี่ยออกปากเรียกว่าเป็นอาชญากรรมสงครามครั้งใหญ่กลายเป็นแรงกดดันรอบใหม่ให้ EU เนี่ยต้องพิจารณาเร่งดำเนินการเพิ่มเติมอย่างไรก็ดีครับในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวันที่ 21 มีนาคมรัฐมนตรีต่างประเทศของ EU ก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้เกี่ยวกับรายละเอียดมาตรการลงโทษธุรกิจน้ำมันของรัสเซียเพื่อตอบโต้การที่กลุ่มรัสเซียเนี่ยส่งกองกำลังเข้ารุกรานยูเครนโดยมีประเทศเยอรมนีนะครับระบุว่ากลุ่มเศรษฐกิจการเมืองที่มีสมาชิก 27 ประเทศนี้เนี่ยพึ่งพาน้ำมันและก็พลังงานจากรัสเซียมากเกินกว่าที่จะตัดสินใจดำเนินการสั่งการห้ามนำเข้าหรือว่าคว่ำบาตรแม้บอเรลนะครับอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของสเปนกล่าวระหว่างการแถลงข่าวในวันจันทร์หลังจากการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็กลาโหมของ EU เขาบอกว่าทางสหภาพยุโรปเนี่ยพร้อมที่จะคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อรัสเซียกรณีการรุกรานยูเครนแต่ในความเป็นจริงเนี่ยการจะพุ่งเป้าลงโทษไปยังธุรกิจน้ำมันของรัสเซียเหมือนที่สหรัฐแล้วก็สหราชอาณาจักรทำไปก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากสำหรับชาติสมาชิกส่วนใหญ่ของ EU เนื่องจากภูมิภาคนี้เนี่ยพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียเป็นสัดส่วนถึง 40% ของปริมาณการใช้ภายในกลุ่มประเทศสมาชิกแม้ตัวแทนบางประเทศนะครับเช่นสาธารณรัฐไอร์แลนด์แล้วก็ประเทศในกลุ่มทะเลบอลติกจะแย้งในระหว่างการประชุมเมื่อวันจันทร์ว่าการเดินหน้ามาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วในตอนนี้เนี่ยแต่เยอรมนีเนเธอร์แลนด์และก็อิตาลีกลับไม่สามารถแสดงจุดยืนให้เห็นด้วยได้เพราะว่าตระหนักถึงความจริงที่ว่า EU เนี่ยต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียอย่างน้อยก็ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้อย่างไรก็ดีครับ ขออภัยครับแอนนาเลนาแบร์บ็อกรัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมนีเนี่ยบอกว่าสิ่งที่อาจจะสามารถทำได้ในตอนนี้คือการหาทางลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียอย่างค่อยเป็นค่อยไปขณะที่ทูตคนหนึ่งของ EU แย้มว่าคงต้องรอถึงเดือนมิถุนายนกว่าที่ชาติสมาชิก EU เนี่ยจะหาแหล่งพลังงานทดแทนอื่นๆได้มากพอที่จะสามารถดำเนินการคว่ำบาตรหรือว่าห้ามนำเข้าน้ำมันและก็พลังงานจากรัสเซียได้สรุปตอนนี้คือสหภาพยุโรปเนี่ยเหมือนจะเสียงแตกนิดนึงนะครับนักทุนเราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าข่าวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงก็คือทางฝั่งของสหภาพยุโรปเนี่ยไม่ได้สามารถแบนรัสเซียได้จริงๆเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับธุรกิจน้ำมันเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงมาก็เป็นได้เหมือนกันครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นนี้สวัสดีครับ